ไฟตัดบ่
บ่ครับยืดดีนบ่แน่น เดี๋ยวมันก็มา
อาจารย์ลองอัดมันดังซ้ำไหนเอาแม่งดอกสวดรวด
ไม่ครับไม่
คันแนวมวนออกมาออกตาเรื่องเวียกเรื่องนาทำดาป่วยโล
นี่ครับนี่ครับ
ชีวิตบ่มักสันโดษมักเต้นมักโดดอยู่หน้าเวทีตื่นเช้าพร้อมพอดีของเพนจะมันกำมันเว้นพอยังนอชาตินี้ได้เมียกับเขาทั้งทีจะแม่นมันโชคดีพออยากเตะเข้าป่าเวียกงานก็เขี่ยเฟซเขี่ยไลน์มีหมอลำอยู่ไสกันบ่ไปเสียหน้าศูนย์รวมความบันเทิงหันษาอยู่นำเมียผู้ขาจังแม่นมันมัก มวน
เข้า มิวไว้เฉย 3 4 มิวไว้
หมู่บ่สวนไปคนเดียวก็ได้มันไกลหรือไกลเธอบ่ได้วัดเรื่องความมันโอ้ยกินบ่ได้ บ่ได้แก่มันฮอนตั้งไฟว่าแต่ได้ฟอนเซินว่ามีถอยว่าแต่ได้ฟอนเซินว่ามีถอยคอยเป็นกำลังใจให้หมอลำทั้งห้างบ่อยู่บ้านมันอดตายกะซา
เอ้าโอ้โห
โอ้ยสุดยอดว่ะ
กักกัก
เครื่องห่างๆก็ดังดีเท่เนาะ คือตัวนี้
อ่า
นี่ว่าอาจารย์โบดมาเด้อเนี่ยอาจารย์โบดเพิ่นไม่เฮ็ดให้นี่
โอ้
ราคาบ่แพงนะครับพันออเตอร์โบยสิถือว่านี้
บ่พอแสนหรอก
โอ้โห เป็นเสียแล้วอาจารย์
บ่พอบ่พอ
วันนี้ครับ ยินดีต้อนรับสวัสดีครับอาจารย์
อันนี้ใครครับนี่
ออเตอร์โบครับ
ผู้จัดการในเกสรมิวสิกครับอ้าว
มา นี่ครับนายกท่านนายกวตวัฒนากรครับ
ข้างหลังผมใครครับข้างหลังผม
โอ้นี่สทองวันนี้โอเคครับ ผ่าน
วันนี้วันดี
วันนี้วันดี
วันดีครับเป็นวันดีนะครับวันนี้อาจารย์โบ๊ทมาทำการ
อะไร
มาอะไรครับ
จูน
จูนเสียง
มาหาหนูนา
นะครับ มาจูนเสียง
หาหนูนามาคั่ว
ระบบ
นี่ถ่ายตรงนี้ด้วยนี่
สวัสดีครับ
นะครับพี่ๆน้องๆเครื่องเสียงชาวจังหวัดสระแก้วนะครับ
นี่ใช่ไหมครับ
อ่า
ออดิโอ
วันนี้ยังไม่รู้ว่าอาจารย์มาถึงตรงนี้นะครับเนาะ
แต่ออสรู้แล้วออสเทอร์โบพี่ออสรู้แล้ว
รู้ ผมรู้บ้านผมอยู่ตรงนี้
อืม
ยัง
วันนี้ผมอาจจะเมานิดนึงนะครับไม่เป็นไรว่าผมจะเก็บของลงรถไม่หมดเลย
โอ้ เมาแล้วเหรอครับ
อันนี้เครื่องเสียงของเกสร
ยัง โอ้
เดี๋ยวไม่ครับไม่
มิวสิก คู่แข่งกับออสเทอร์โบนะครับ คู่แข่งนะ
ครับโอ้เป็นโอกาสดีนะนี่ ดูแต่คลิปของอาจารย์เนาะ
ครับ
คลิปอะไรคลิปโป้
ไม่เคยตัวเป็นๆไม่เคยดูเป็นตัวเป็นๆสักทีนึง
เอ้าโอ้โห
โอ้ยสุดยอดว่ะ
กักกัก
เครื่องห่างๆก็ดังดีเท่เนาะ คือตัวนี้
อ่า
นี่ว่าอาจารย์โบดมาเด้อเนี่ยอาจารย์โบดเพิ่นไม่เฮ็ดให้นี่
โอ้
ราคาบ่แพงนะครับพันออเตอร์โบยสิถือว่านี้
บ่พอแสนหรอก
โอ้โห เป็นเสียแล้วอาจารย์
บ่พอบ่พอ
วันนี้ครับ ยินดีต้อนรับ
มาเบิ้งเลยครับ
นี่ท่านผู้ช่วย
กักมาถือกล้อง
เอา
เว้ย กักจักไปยังเนาะ ไปหา
โอ้ยเพิ่นไปเหี่ยวอยู่ วันนี้ครับ
หวานบ่มีเนาะอยู่นี่
สัมภาษณ์เจ้าของเครื่องให้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับน้าโอ่งครับสทโอ่งวันนี้เป็นวันโชคดีมีชัย ต้องรับตำแหน่งเหมือนเดิม
ครับ
จะต้องเหนื่อยอีก4 ปี
เออ
ครับ
ครับว่า
อีกยาวนาน
ครับวันนี้ มาทำระบบเสียง
ครับจากอาจารย์โบ๊ทมาทำมาจูนระบบให้
อาจารย์โบ๊ทมาทำเครื่องเสียงให้เนาะ
ครับ
ครับ นี่อาจารย์โบ๊ทอยู่
อยู่สารคามครับ
สารคามอำเภอหยังครับ
อำเภอโกสุมครับ
ไม่ค่อยเล่นพันอยู่เลยได้ก็สมพิสัย
เล่นไปยังครับ
ไปส่งของ
นี่
ไปขายของ
ฮะ
ไปจริงๆแกไปจริงๆแกไปส่งของ
ไปเดี๋ยวมือจะไปกันเลยสิ
เอา
ครับเอาต้องมาตะเลิงโตๆดอก คือสิเมาแน่นอนเนาะมันเป็นยังนะครับ อาจารย์
เดี๋
นี่
ยวผม
อาจารย์
พาผมเบิ่งนะครับ
ไป มาดูครับ
มีอย่างแน่เขามีอย่างแน่ครับบัดนี้
มือนี้มีหยังแน่นี่มาเบิ่ง
มีอย่างแน่
ไอ้หมูมี
นี่เอาอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
โอ้ยไม่อยากอายเขา
โอ้มีไก่
อันนี้
นี่อาหารเอาไว้รับอาจารย์โบด ส้มตำ
แต่ตอนใดนี่ครับ
แต่ไม่มีจิ้มจุ จิ้มจุเขาบอกให้กิน
เอาจิ้มจุ
เพราะคนอยู่นี่ตายย้อน
อันนี้เอามาฝากอาจารย์โบ๊ทเดี๋ยวอาจารย์โบ๊ทกลับ
อันประหยัดโอ้
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้สสองแกเตรียมไว้ให้แล้ว
ไก่
เดี๋ยวมีข้าวหลามอีกของฝาก
ข้าวหลามอีก
ข้าวหลามมันเผาอร่อยที่สุดอย่าไปซื้อข้างทางนะถ้าซื้อข้างทางนี่
ใช่ไหม
บูด
อันนี้ข้าวหลามที่เขาเผาถ่านไง
ถูกต้องไง
ไม่ใช่เผาแก๊ส
ถูกต้องครับ
ที่ซื้อมาให้เนี่ย
ข้าวหลาม
ขอนำเสนอข้าวหลามมันเผาเรานี่สุดยอด
เผาถ่านหมายถึงที่เขา วางที่มันมีถ่าน
นะครับ
ครับ
ข้าวหลามมันเผาห่อนี่ของแท้เลยล่ะ
จะ อร่อยกว่า
เอามาให้ดูหน่อยครับนะครับ
ของแท้ ดูในรถเลยครับ
โอ้อยู่ในรถ
เดี๋ยวค่อยมาก็ได้ข้าวหลามนะองค์
เดี๋ยวไปดู นี่
เดี๋ยว
อันนี้เรามี
โอ้ยมันเสียเสียบเท่าบ้านเจ้าวะ
ซื้อแต่ตอนใดนี่ครับเอามาแต่ตอนใดนี่
ไหนซื้อมาตอนสักเจอชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อยู่ขนาดใหญ่เพิ่นละ
ค่ายเครื่องแล้วค่ายเครื่องแล้ว
อันนี้ผู้ช่วย มด นะครับเจ้าของสถานที่
โอ้เจ้าของที่นี่ป่ะครับ
เอาแล้วนายกไปไหนไป
โอ้ นี่สิเรียนบาสเก่งนะครับ
นายกนี้แล้ว
เริ่มนายกนี้
พาดูพาดู พาดู พาดูเครื่อง
ครับผมพาชมพาชมพาชม
โอ้นี่ข้าวหลามสวัสดีครับขอบคุณครับ
บอกเลย
มาไม่ใกล้ๆนี่
ของฝากจากวัฒนา
นี่ ของฝากจากข้าวหลามบ้านพร้าวนี่คือบ้านของส
ใช่
ข้าวหลาม
ทเอง บ้านจิกบ้านพร้าวข้าวหลามที่นี่อร่อยที่สุด
เบ้ย
หนองมน
แถวครับ
เจ้าเบิ้งหนองมนเด้อก็บอกมันเด้อมันสิอยู่ใจ อันนี้เตรียม
กูบอก โอเคเดี๋ยวไว้ก่อน
ครับผม
ครับ
เราดูเครื่องเสียง
เครื่องเสียงก็
เราดูเครื่องเสียงครับ
ธรรมดาหน่อย
มาดูเครื่องเสียง
อันนี้คือชุด บอกผมว่าชุดหน่อยเด้ ชุดเล็กๆก่อนผมจะมานะครับ
ก่อนแต่ผมจะเป็นยังกว่านี้จังไง
ของออสก็จะใหญ่กว่านี้เจอของผมจะเล็กกว่าลง
อ๋อ
ผสม
นี้อีก
ไม่ได้เป็น
ลูกผสม
ชุดไง
อันนี้มีอะไรบ้างครับ
นี่เราบอกลูกผสม
ครับ
power อันนี้ขับแหลมเนาะน้อง
อันนี้ขับเบส อันนี้ขับเบสอันนี้ขับกลางอันนี้ขับเบส
<laughs> อันนี้เบส
แล้วก็นี่กลางแค่นั้น4 ตัว
อ่า อ๋อ
ทั้งหมดระบบเนี่ยใช้หมด4 แท่น
โอ้แต่เสียงโอเคเลยอาจารย์บนแกมา
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ใช้มอนิเตอร์2
จัดก้อนไหน
อ๋อมอนิเตอร์
แท่นนี้ใช้มอนิเตอร์
โอ้อันนี้ไม่ได้เปิดเนาะ
อ๋อ
นี่ไม่ได้เปิดไม่ต้องเปิด
โอ้แต่ว่าอาจารย์บนแกมาเฮ็ดเนี่ยผมว่ามัน
ดีป่ะครับ
เปลี่ยนไปเยอะเนาะ
แม่นป่ะครับ
ไม่ต่อไปผมจะไม่ลงทุนแล้วผมจะเช่าแก
เอ้า
เอาผมไม่ได้ขาย
บอกผมจะเช่าเพิ่น
เอาเตะ เอาตู้ครับตู้อะไรนี่ครับ
เดี๋ยวที่มาอีกใจเย็น
ตู้นี่เป็นตู้อะไรนะผม
ผมก็บอกไม่ถูก
มันน่าจะเป็น
มันตู้แบบคว่ำลงอ่ะเขาจะเรียกตู้อะไรอาจารย์
อ่า
มันเหมือนแบนพาร์ทอ่ะ
อะไรวะ
แบนพาร์ทล่ะ
แบบมันตู้กระแทกข้างอ่ะ
บ่ครับ
อันนี้มันคว่ำลง
แปลงขี้ป่ะ
อัน
อันนี้
กระแทกคว่ำลงอ่ะ
นี้เข้าความลง
ความลงครับ
ความลง
โอ้
ความลงไม่ใช่ข้าง
ถ้ากระแทกข้างมันจะไม่มีรูไงไอ้นี่มันมีรู
มันเหมือนก้ำกึ่งเหมือนเทอร์โบมันแบนพาร์ทเนาะ
อ๋อ
ไม่รู้มัน
แต่มันดัน
เหมือน
ได้อยู่โอ้ฟังดีไป
เออ เสียงดีครับเสียงดี
เนาะ
ตู้ยังกระซังมันเถอะ
มาอาจารย์ไม่เห็นเนี่ยโอเคอยู่แล้ว
ใช่ ดีกว่าเดิมขึ้นเยอะ
<laughs> โอ้ยย่องกันดีเลย
เอาไว้ยอกยังได้ไว้มันเรื่องจริงเนาะ
<laughs> เรื่องจริง
เจ้ามาสาแก้วเนี่ยเจ้าจะสิมีคนงานต่ออยู่เด้อบัดเนี่ย
ครับ งานบ่ครับ สาธุครับ
ขอบคุณโอ้ย
จะมีได้ดูละเรา
ฮะ
ฟังมือ ไม่พูดดีกว่า
เอา
มีคนมักคนสั่ง
<laughs>
ว่าแม่งตรงเนี่ย
เออ ก็ธรรมดาครับโลกนี้
เนาะ
ธรรมดาครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนก็กินเนาะ
แม่นครับ
ใส่นมใหญ่ๆก็กินบ่เกี่ยวดอกคือว่ามันอยู่ที่ใจเนาะ
แม่น <laughs>
โอ้วันนี้ได้เจอตัวเป็นโอ้มา เกิดมาสั้นเนี่ยอยากเห็นรถออดี้
ไปใส่เยก
มาเพียนให้ได้ห้อย
เครื่องเสียงเกสรเขาเฮ็ดไว้แล้วออเทอร์โบเขาว่าจ้างดอก
นายกเขาจะไม่จ้างแล้วนะออเทอร์โบบอกหมดสิทธิ์แล้วนะทีเนี้ย
นั่น
จ้างเกสรเนาะ
จ้างเกสรพ่อแล้ว
โอ้
<laughs>
ชื่อ วันนี้เราไม่มีงานกันนะครับเพราะเราจะมาดำนาแต่ฝนไม่ตก เจ้าไทยบ่อย
ไม่ได้
โอ้ยพี่ออสเราถ่ายไปด้วยเสร็จเลยพี่ออสแต่นี้ให้เดินไปหน้าตู้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
พี่ออส
ให้ผมเดิน
พูดหน้าตู้เลยครับ
ครับ
ให้พูดอยู่หน้าตู้เลย
เอาวันนี้คุณมาใช้ผมเลย
ครับ
ผมนึกว่าเป็นแขก
ไม่ใช่แล้ว
มาทำงาน
ทำงานกัน
ทำงานร่วมกัน
One one two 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 เฮ้เฮ้สวัสดีครับสำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เคารพทุกท่านมีขวดเปล่าขวดขาวนะครับน้ำปลาตาพึ่งทองเรากำลังเดินทางมานะครับตอนนี้น้ำปลาเราเริ่มจำหน่าย เราจะมาแล้วตอนนี้นะครับ3 ขวด 10 บาท นะครับน้ำปลาตาพึ่งทองของเรานะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางมานะฮะ เค็มบะหมี่นัวครับ น้ำปลาหาแล้วเกลือด้วยนะครับผมโอ้โหโคตรเค็ม <laughs> อ้าวกูบ้าเปล่า ครับวันนี้ขอ รบกวนพ่อแม่พี่น้อง หลายๆท่านนะฮะ ก็ไม่มีใครด่ามั้งมันอยู่กลางทุ่ง
มันกับ
อาจารย์ลองอัดมันดังครับไหนเอาแม่ดอกสวบรวด
ไม่ครับไม่
คันแนวมวนออกมาออกตาเรื่องเวียกเรื่องนาทำดาป่วยโล
นี่ครับนี่ครับ
ชีวิตบ่มักสันโดดมักเต้นมักโดดอยู่หน้าเวทีตื่นเช้าพร้อมพอดีกองเพนจะมันกำมันเว้น
ตู้ถ่ายโปรแกรมมา
เดี๋ยว
ข่อยยังน้อยชาตินี้ได้เมียกับเขาทั้งที่จะแม่นมันโชคดีพออยากเตะเข้าป่าเวียกงานก็เขี่ยเฟซเขี่ยไลน์มีหมอลำอยู่ไสกันบ่ไปเสียหน้าศูนย์รวมความบันเทิงหันซ้ายอยู่นะเมียผู้ขา
เข้าโปรแกรม
จังแม่นมันมัก ม
พอเข้า
วน
มิวไว้เฉย3 4 มิวไว้
หมู่บ่สวนไปคนเดียวก็ได้มันไกลหรือไกลเธอบ่ได้วัดเรื่องความมันโอ้ยกินบ่ได้
มิวไว้
บ่ได้ใจมันฮ้อนตั้งไฟว่าแต่ได้ฟอนเซินว่ามีถอยว่าแต่ได้ฟอนเซินว่ามีถอยคอยเป็นกำลังใจให้หมอลำทั้งห้างบ่อยู่บ้านมันอดตายกะสร้างแจ้งสว่างจังได้พอหน้าโอ้ยเมียคอยคักหลาย ส่งผมก็ยอมตามสไตล์สีแดงใจไว้เฮ็ดคือเพิ่นวัยรุ่นแต่ขาสั่นอันนั้นฮัดจนนูนแต่ขาสั่นอันนั้นฮัดจนนูนหูบ่เนาะคุณว่ามันเป็นตาอายสายออกหน้าโชว์สเต็ปลีลาเด้าฟ้าให้คนเบิ่งคนเบิ่งให้คนลุ้นยกใจถึงยกโปบ่มีเรื่องว่าอายยกปันทายออกทาลีลาจังเป็นชิ้นน้อยตาเป็นตาสังเอาหาย รับจ้างแปรตายเงินร้อยผัวบ่ได้พก บัดเพิ่นนั่นจกแจกติบหมอลำวึนวึน เป็นแห้งใจให้เด้อพุ่นเด้เพิ่นบอกผู้อื่น คนนอนคมคืนเฮ็ดเวียกอยู่บ้านแม่นเฮากองยาวรถแห่แพ่แว่ไปซอสู่งาน คนซาทั่วบ้านได้เมียมักมวนบ่เศร้า คันเลือกได้แต่กี้แบบนี้บ่เอาบ่เอาสิตายแต่น้ำเด้งน้ำเดา สิตายแต่น้ำเด้งน้ำเดาหรือต้นลูกเต่า บ่เอาเฮ็ด แนว
เข้ากำลังนับ ปิดนี่เลยกำลัง
แซวแซ่ฟ้อนเนื้อทอนเอาทุกเราคักไรเด้ได้เมียมวนซ้ำเท่าชาวบ้านยังสาลาย
นับ กำลังเตรียม
ยังไล่ไลายลายสาละโนลายลายออกหน้ามูยังมีงานเป็นผู้นำวงการเรื่องบันเทิงของเธอนี่
ฟังไปฟังมา เวลาคนมาว่าบ่ดังเนาะเพราะว่าดังนี่
มวนอีหลีนอมี
กินนั่นนะโอ่ง
อาย
เมื่อคืนผมซัดแม่ง โอ้ยเบาเนี่ยก็ได้ดอกว่าสั่นเอ้า อาจารย์เอ้ยว่าบ่ดังเนาะ เนี่ย ฟังนุ่มๆฟังดีๆเนาะ แม่งขาดงว่าง่ายขาเราขาวอ่ะ
ขาดง
เออขาเราขาว
ขาดง
เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ขาเราขาวแม่งเดียวเติกเติกบักปอบ
พี่ออสพูดขาดงเนาะ
ขาด